เข้ามาก่อนเถอะ ฉันไม่ทำร้ายพวกเธอหรอก ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวมาหกสิบกว่าปีแล้วล่ะ ทั้งเผ่าของฉัน ทั้งครอบครัวของฉัน ตายหมดแล้ว สิ่งที่พวกเธอเห็นคือสิ่งที่ฉันเก็บมาทั้งนั้น
ของพวกนี้เป็นของใครกันน่ะ
เป็นของคนที่ตายไปแล้ว พวกเขาเข้ามาในเขตหวงห้ามเซินหนงไม่มีใครรอดออกไปได้สักคน
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
พวกเขาตายไป ด้วยฝีมือของหนอนมรณะ
หนอนมรณะเหรอ
พวกเธอตามฉันมา นี่เป็นศาลเจ้าของพวกเรา รูปที่ถูกวาดขึ้นก็คือเรื่องราวของกษัตริย์วานอนกับหนอนมรณะ มันเป็นข้อความของชนเผ่าที่สืบทอดต่อๆกันมา หนึ่งร้อยปีก่อนชนเผ่าของเรา เคยอยู่ในแผ่นดินนี้มีชีวิตรุ่งเรือง เช้าก็ออกไปทำงานพอตกเย็นก็กลับมาพักผ่อนอยู่ห่างจากโลกภายนอกอยู่มาวันหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ต่างประเทศชื่อว่าไอดาบุกเข้ามา หัวหน้าชนเผ่าเห็นเขานั้นมอมแมมและหิวโหยก็เลยช่วยเหลือเขา ได้ให้อาหารและที่พัก ไม่คิดว่าไอดาจะตอบแทนด้วยการทรยศเขาใช้สัตว์ชนเผ่าและมนุษย์เพื่อทำการทดลองเพาะพันธุ์แบคทีเรียในหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่นานคนทั้งหมู่บ้านก็รู้ถึงความชั่วร้ายของไอดาดังนั้นจึงได้มัดเขาเอาไว้เพื่อแก้แค้นให้คนในเผ่า ไอดาแอบใช้แบคทีเรียเพาะแมลงพิษชนิดหนึ่งในหมู่บ้านจนกลายเป็นหนอนมรณะ มันไม่มีตาแต่หูของมันนั้นใหญ่มากอาวุธมันก็คือปากคนทั้งหมู่บ้านนั้นเดือดร้อนไปทั่ว แต่ว่าตอนนั้นเองในป่าก็มีคนยักษ์โผล่มาพาจง หัวหน้าเผ่าเชื่อว่าเขาคือคนที่สวรรค์ส่งมาให้ช่วยเหลือคนในหมู่บ้าน หลังจากนั้น พาจงก็สามารถเอาชนะหนอนมรณะได้สำเร็จ หัวหน้าเผ่า ยกให้เขาเป็นกษัตริย์วานอน
หรือว่าไม่มีวิธีอื่นที่จะเอาชนะหนอนมรณะแล้วเหรอ
พวกเธอต้องออกไป รีบออกไปจากที่นี่ ยิ่งพวกเธอรู้มากเท่าไร ก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น
ไม่ได้ ก่อนที่เราจะเจอคนป่า พวกนายจะไปไหนไม่ได้แม้แต่คนเดียว
ถ้าพวกเธอยังอยู่ที่นี่ ก็มีแต่ต้องตายเท่านั้น
ถ้านายอยากหาแล้วก็นายก็อยู่หาเองคนเดียวแล้วกัน
คุณยายคะได้โปรดช่วยพวกเราออกไปจากที่นี่ด้วย
ทางออกจากที่นี่ มีแค่เส้นทางเดียวก็คือ
เฮ้ย
ฉันบอกแล้วไง อยากออกไป ไม่ง่ายอย่างที่คิด
นายบ้าไปแล้วหรือไงนายทำอย่างนี้ทำไมฮะ
สัตว์เหรอ สัตว์เหรอ
อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือไง
แต่มันสัตว์เดรัจฉาน
ขัดแล้วฉันไม่มีอะไรต้องปิดบังอีก ฉันมีข้อตกลงส่วนตัวกับคุณตั้ง ขอแค่ฉันเอาตัวคนป่ากลับไปได้ฉันจะได้รับหุ้นในอุตสาหกรรมยาเพื่อสุขภาพนายคงจะรู้ว่าเป็นเงินมากมายแค่ไหนถ้าเปลี่ยนเป็นพวกนายพวกนายก็คงทำแบบนี้เหมือนกัน
ไอ้สัตว์เลวไม่เห็นค่าชีวิตคน
<laughs> ได้ตัวคนป่ารอดออกไปได้นั่นคือทางเลือกเดียวของพวกนายเรามาร่วมมือกันเถอะผู้เชี่ยวชาญ
อันนี้ ก็คือแผนต่อไปของฉัน พวกนายรู้ไหมว่าทำไมไอ้หนอนยักษ์นั่นถึงมาหาเรา
เสียงไงนายจะฆ่าหนอนยักษ์ด้วยเสียงเหรอ
พวกนายสามคนใครจะเป็นเหยื่อล่อ
ถ้าต้องการใช้เสียงเป็นกับดัก พวกเราไม่ต้องทำเองก็ได้นี่
ใช่ ใช้โทรศัพท์
ความหมายของนายก็คือพวกเราทำให้โทรศัพท์ดังเพื่อไอ้หนอนยักษ์สนใจเหรอ
ใช้โทรศัพท์กับแบตเตอรี่สำรองอีกแล้วเหรอใช้ได้จริงๆเหรอ
แต่ว่า หนอนยักษ์ในครั้งนี้ตัวใหญ่กว่าครั้งก่อนมาก
ไม่มีปัญหา ฉันเจออุปกรณ์ที่เราต้องการในที่อยู่ของคุณยาย ทุกคนถอย ไปไปไปหลบไป
แกก็มีวันนี้เหมือนกันพวกเราทำสำเร็จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย หัวหน้าถูกลับมา
ฉันจะไปลอกหนังแกออกมาเอง
หัวหน้าถู
ไป
อย่าอย่า
หัวหน้าถู
เออ แกออกมาเดี๋ยวนี้ ฉันจะถลกหนังแกเอง <laughs> ออกมาออกมาสิ ทำไมถึงไม่มีแล้วล่ะ ไปไหนแล้วร่างมันหายไปไหน ฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ออกมา ออกมาสิ
เอ๊ะ ฉันลืมหยิบมีดมา
เปาจือเปาจือ เปาจือ กลับมา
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 เฮ้ย
เปาเจอ
ไปเถอะ
เพื่อนรัก ครั้งนี้ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง นะ สาม สอง หนึ่ง
เปาจือ เปาจือ
สารเหรอ สารเหรอ สารเหรอ
เปาจือ เปาจือ
เปาจือ
เปาจือเปาจือ นายทำแบบนี้ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้
พวกเธออย่าร้องไห้ยังไงก็ต้องมีคนคุ้มกัน
ไม่เอา
อดทนหน่อยนะอดทนอีกหน่อยนะฉันจะไปหายาให้นายเองทนไปก่อนนะ เปาจือ
นายอยากได้อะไร นายหาอะไรเหรอ
ไป ชีวิตของพวกเขาฉัน ฉันกำลังจะหายไปแล้ว แต่ เงินในบัตร
เปาจือเปาจือ
คงพอค่าเทอมเด็กๆจนเข้ามหาลัยนายว่า รัก
เปาจือ
ช่วยดูแล เธอ ด้วย
เปาจือ
เปาจือเปาจือ เปาจือเปาจือ เปาจือ เปาจือ ฉันจะฆ่ามัน ฉันจะฆ่ามัน
สันเหอ
ฉันจะฆ่ามัน ฉันจะฆ่ามัน ฉันต้องฆ่ามันให้ได้ ถึงจะรอดออกไปจากที่นี่
สันเหอ
ฉันต้องฆ่าไอ้อสูรกายนั้นให้ได้ พวกเราถึงจะมีโอกาสรอด
แบบนี้มันเสี่ยงเกินไป ฉันเสียคุณไปอีกไม่ได้
แต่ฉันต้องไป มันเป็นความหวังเดียวของพวกเรา ฉันสัญญา ฉันจะกลับมาหาเธอแน่นอน
สันเหอ สรรหา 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 สรรหา